บัดนี้วันที่ 19 ธันวาคม 2567 เป็นวันที่ 30 ที่ข้าพเจ้านายจุลพล ตองใจ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ <coughs> บทที่ 1 Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ 2 Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ 3 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่ 4 Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่ 5 Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, เมยามะ อุปะสังกะมิตวา ภะคะวันโต สันติเก ปัจเจกะคาถา ภาเสยามะติ อะถะโข ตา เทวะตา เสยยะถาปิ นามะ ภะละวา ปุริโส สัมมิชิตัง วา พาหัง ปะสาเรยะ ปะสาลิตัง ปุระโต ปะตุระหังสุ อะถะโข ตา เทวะตา ภะคะวันตัง อะภิวาเทตวา เอกะมันตัง อะทังสุ เอกะมันตัง ฐิตาโข เอกะเทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ มหาสมโย ปวนัสสมิง เทวกายาสมาคตา อาคะดัมหิหะ อิมังธัมมัสสะมะยัง ทักขิตาเยวะ อปาราชิตะสังคันติ อะถะโข อปาราเทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ ตันตระ ภิกขโว สัมมาหะสุง จิตตัง อัตตโน อุชุกะมะกังสุ สารถีวะ เนตะนิคะเหตวา อินทริยานิรักขันติปะทิตาติ อะถะโข อปาราเทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ เชตวาคีรัง เชตวาปะริสัง อินทคีรัง โอหัจจะมะเนชาเต จารันติ สุทธาวิมาลา จักขุมะตา สุทันตา สุสุนาคาติ อะถะโข อปาราเทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ เย พุทธัง สรณังคตาเสนะเต คมิสสันติ อปานะภูมิง ปะหายะมนุสสังเทหัง เทวกายาปุเรสันติติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยกุมเยนะ อภิกขเว ทัสสะสู โลกะธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ภะวันตะคะนัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเว อะเหสุง อติมันทานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะวันตานัง เอตปะระมะเยวะ เทวตาสันนิปติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคตามัทธานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะวันตานัง เอตปะระมะเยวะ เทวตาสันนิปติตา ภวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ อายิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เททิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตัง สุนาถะ สาธุกัง มนสิกโรธะ ภาสิสามิติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภะวันโต ปัจจัสสะสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ สิโลกะมนุสกัสสามิ ยันทะกุมมาตทัสสิตา เย สิตาคีริคัพพรัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปุถู สีหาวะรัสสินา โรมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมะนะสาสุทา วิปัสสันนมะนาวิราภิญโญ ปัจจสเตยัตตวา วเนกปิลวัฏเวตโต อามันตยิสัสสะถาสาวเกสาเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะ ภิกขโวเต จะ อัตตปมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสะนัง เตสัมปะตุระหุ อายัง อมนุสสานะทัสสะนัง อัปเปเก สะตะมัตถะขุง สะหัสสัง อะถะ สัตตริง สะตัง เอเก สะหัสสานัง อะมะนุสสานะมัตถะขุง อัปเปเก นันทะมัตถะขุง ทิสา สัพพา ภุคา อาหุง ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ ตวิกขิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อภิกันตา เต วิชานาถา ภิกขโว เย โวหัง กิตตะยิสสามิ คิราหิ อนุปุพพโส สัตตะสะหัสสาวะ ยักขา ภุมมา กะปิละวัฏฐวา อิชิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต สัสสิโน มะทะมานัง อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ชะสะหัสสา เหมะวะตา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิชิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต สัสสิโน มะทะมานัง อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง <coughs> อิเจโต โสฬสะสะหัสสา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิชิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต สัสสิโน มะทะมานัง อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง เวสสามิตตา ปัญจะสะตา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิชิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน มะทะมานัง อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง กุมภีโร ราชาคะหิโก เวปุลลัสสะ เนเวสะนัง ภิญโญนัง สะตะสะหัสสัง ยักขานัง ปะยิรูปะสะติ กุมภีโร ราชาคะหิโก โสปะคะ สะมิติง วะนัง ปุริมัญจะ ทิสัง ราชา ธะตะรัฏโฐ ปะสาสะติ ยักขานัง อธิปติ มหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ บะหะโว อินทะนามา มหาพะลา อิชิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน มะทะมานัง อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ทักขิณัญจะ ทิสัง ราชา วิรุฬโห ตัปปะสาสะติ กุมภัณฑานัง อธิปติ มหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ บะหะโว อินทะนามา มหาพะลา อิชิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน มะทะมานัง อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะ ทิสัง ราชา วิรูปักโข ปะสาสะติ นาคานัง อธิปติ มหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ บะหะโว อินทะนามา มหาพะลา อิชิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน มะทะมานัง อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อุตตรัญจะ ทิสัง ราชา กุเวโร ตัปปะสาสะติ ยักขานัง อธิปติ มหาราชา ยะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ บะหะโว อินทะนามา มหาพะลา อิชิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน มะทะมานัง อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปุริมะทิสัง ธะตะรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหะโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรัง ทิสัง จัตตาโร เต มหาราชา สะมันตา จะตุโร ทิสา ทันทัลละมานา อัฏฐังสุ วะเน กะปิละวัฏฐะเว เตสัง มายาวิโน อาสา อาคู วัญจะนิกา สะทา มายา กุเวณฑุ วิฑูจะ วิฏฐุโต สะหะ จันทะโน กามาเสฏโฐ จะ กิมมุมัณฑุ นิมันถุ จะ ปานาโท โอปะมัญโญ จะ เทวะสุโต จะ มาตาลิ จิตตะเสโน จะ คะธัมโพ นะโร ราชา สะโนสะโภ อาคู ปัญจะสิโข เจวะ ติมบู สุริยะวัจฉะสา เอเต จัญเญ จะ ราชาโน คันธัพพา สห ราชูภิ โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง อะถาคู นาภาสา นาคา เวสาลา สหตัญชกา กัมพลัสสะตะระ อาคู ปายาคา สห ญาติภิ ยามุนา ธตรัฏฐา จะ อาคู นาคา ยาสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โสปาคา สมิติง วนัง เย นาคาราเช สหสา หะรันติ ทิพพา ทิชา ปักขิ วิสุทธะจักขุ เวหะสยา เต วะนะมัชฌะปัตตา จิตรา สุปันนา อิติ เตสะ นามัง อะภะยันตะทา นาคะราชานะมาสี สุปันตะโต เขมะมะกาสิ พุทโธ สัณหาหิ วาจาหิ อุปาวะหะยันตา นาคา สุปันนา สารณะมะกังสุ พุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทธัง อสุราสิตา ภาตโร วาวะสะวัสเสเต อินทิมันโต ยะสัสสิโน กาละกัญชามหาภิสสามะ อสุราธนะเวคสา เวปจิตติ สุจิตติจะ ปหาราโช นะมุจจีสหสตัญจะ ภาริปุตตานัง สพเพเวโรจะนามกา สันเนหิตวา ภาลังเสนัง ราหุภัททะมุปะคามุง สมโยธานิ พันธันเต ภิกขุนัง สมิติง วนัง อาโปจะเทวา ปฐวีจะเตโช วาโย ตถาคะมุมุง วรุณา วรุณาเทวา โสโมจะ ยะสะสา สหเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายาสัสสิโน สัสเสเต สะทากายา สัพเพนานาตวานิโน อิชิมันโต ชุติมันโต นะมันโต สัสสิโน มะทะมะนัง ภิกขมุง ภินัง สมิติง วนัง เวนทูจะเทวา สหาลีจะ อาสมาจะ ทุเวจะ จะยามา จันทัสสูปานิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยัสสูปานิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวา อาคูมันทภะราหากาวสุนังวสโว เสโทสักโกปะคะปุรินทโย ทัสเสเต สัสทากายา สัพเพเนนะตวานิโน อิชิมันโต ชุติมันโต นะมันโต สัสสิโน มะทะมะนัง อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง อาคาคูสหาภูเทวาชาลามะขิสิขาลิวะอาทิ อาริธากาจะโรชาจะอุมาบุพานิภาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตตาจะอเนชกาสุเรยะรุจิอาคูอาคูวาสาวาเนสิโนสัสเสเตสัทธากายาสัพเพเนนะตวานิโนอิชิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนมะทะมะนังอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสามานา มหาสามานามานุสามานุสุตตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหารโยเทวเยจะโลหิตวาสิโนปะระคามหาปะระคาอาคูเทวายาสัสสิโนสัสเสเตสัทธากายาสัพเพเนนะตวานิโนอิชิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนมะทะมะนังอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาการุมหะอรุณาอาคูเวสนาสาสหโอทาตะไคยะหะปะโมคะอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหาระคชามิสกาจยสัสสิโนทฐานังอาคาปะชุนโน yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devakāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti.